เออฮะ
ที่รักคะ
ครับ
มาเชียงใหม่
มาหาพี่เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็คือ
อ่อนระทวยไปหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากครับรู้สึกว่าทำไมเชียงใหม่มีแต่คนหล่อๆสวยๆอะไรแบบนี้มีแต่คนเก่งๆใช่ครับ
แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็ให้น้องสมรักเนี่ยฝากผลงานตัวเองนิดนึง
ก็คือผมอะเมื่อวานนะครับคือไปถ่ายเป็นพระเอก MV ครั้งแรกในชีวิตของผมก็คือเป็นพระเอก MV ของพี่มิตรซีก็รอติดตามในเร็วๆนี้ครับก็คือถ่าย MV สมมติว่าเราถ่าย MV กันวันนี้ แล้ววันผมอะถ่าย MV เสร็จแล้วผมก็บินตอน4 ทุ่มเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะเลยครับ แล้วก็เวลาถ้างานนี้เสร็จก็บินกลับวันนี้เหมือนกันครับใช่
โอ้โห
มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
น้องสมรักบอกว่าบินจากกรุงเทพมาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดบ่าวจีพอเสร็จงานค่ำคืนนี้ปุ๊บ บินกลับทันที นี
ใช่ครับใช่
่ ฝากช่องทางติดต่อหน่อยจ้ะ
จะอันนี้คือฝากไว้ให้จีบหรือว่าฝากให้ติดตามใช่ไหมครับอ๋อเอาไว้ให้
ที่เมื่อคืนที่เราแบบ ต่อ
คือฝากไว้ให้ติดตามก็คือถ้าเป็น IG ก็คือ SMRAK 4 ตัวแล้วก็ underscore ครับแต่ว่าถ้าเป็น IG อ่ะเมื่อกี้ IG
IG ไปแล้ว
ถ้าเป็น TikTok ก็เหมือนกันครับก็ค้นหาคำว่าสมรักก็จะเจอนะครับเจอคน
ค่ะ
หล่อๆเท่ๆน่ารักน่ารักแบบผมครับ
ขอ ID Line เขียนให้หน่อย
ผมเขียนจริงแล้วพี่จะทักมาจริงไหมครับ
เอ้ย
ผู้จัดการมองแรงนะครับ <laughs> โดนแน่
ถ้าทักไปจะตอบไหมอ่ะ
พี่ทักไลน์พี่ลิงไหมครับ
จะเอาเท่าไหร่
พี่ลิงครับ
จะเอาเท่าไหร่ จะเอาเท่าไหร่ อะไร200ดื่มไม่ใช่ จะตอบแทนเป็นอะไรก็ตอบแทนมา ฝางก็แค่ปากซอย แม่ ตอนเนี้ยตึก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 